สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะซึ่งในวันนี้นะครับเราก็อยู่เกม Roblox นั่นเองนะครับผมนะก็อยู่ในแบบ Anime Champions นะครับซึ่งวันนี้ผมมาแจกโค้ดอีกแล้วนะครับผมเฮียโค้ดแม่งมาบ่อยมากนะครับผมเลยเฮียเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มานะครับผมไม่มาทีเดียวให้หมดหรือวะแต่เขาแจกก็ดีแล้วอย่าเพิ่งไปบ่นนะครับผมนะก็นี่เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้ง โค้ดไว้ใต้คลิปนะครับผมนะก็เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูก่อนเลยนะว่ามันจะได้อะไรเขาบอกไปแล้วแหละว่ามันจะได้ boost luck นั่นเองนะครับผมนะนี่ครับผมนะได้มา1ขวดนะครับผมนะก็คลิปนี้มีแจกเท่านี้แหละนะครับผมเนาะ แต่ว่า <laughs> มันแบบจะหมดบ่าย 2แล้วนะครับตอนนี้มันแบบบ่ายโมงกว่าแล้วมันไม่คุ้มแล้วผมก็เลยไม่กดดีกว่านะผมก็ จะเก็บไว้เขาเรียกอะไรจะเก็บไว้ไออันนี้นะครับผมนะไว้ใช้ข้างหน้านะครับผมเนาะโอเคซึ่งในวันนี้นะครับผมนะก็จะมาสอนวิธีการหานะครับผมนะไอเหรียญไอตัวนี้นะครับผมนะเหรียญ 3,000 นะครับผมนะคือมันเป็นเหรียญ hunter คือแบบว่าเอาไว้สุ่ม perk ใช่ป่ะนะครับผมนะเพราะว่า raid มันยังไม่มานะครับไม่รู้จะหาตรงไหนนะครับผมนะซึ่งวิธีหาก็ หาง่ายนะครับมาตีบอสนะครับผมนะซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันมีโอกาส drop แบบเขาเรียกมันไม่ใช่โอกาสมันมีจำกัดต่อวันหรือเปล่าตอนแรกผม AFK เนี่ยคือแบบประมาณ2นาทีคือแบบมาออกรัวๆมากเลยนะคือแบบว่ามารัวมากนะครับผมนะเดี๋ยวตีเดี๋ยวก็ได้ตีก็ได้แบบตีติดแทบทุกตัวนะครับผมแต่ว่าดูดิหลังจากนี้ผมตีไม่ติดแล้วดูดิเห็นปะตีไม่ออกละ เนี่ยผม AFK แป๊บเดียวเองนะเนี่ยแล้วหลังจากนั้นมันชั่วโมงกว่าแม่งไม่ติดแล้วทุกคนดูดิผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมนะครับผมนะฮะแล้วก็ยังมีโอกาส drop ตัวนี้บอสตรง ตัวเมื่อกี้ตัวแรกนะแล้วก็จะมี เขาเรียกอะไรที่ขุดเหมืองนะครับผมนะเขาเรียกที่ขุดเหมืองผมขอเรียกงั้นดีกว่ามันจะมีโอกาส drop เหรียญเหมือนกันนะผมไม่แน่ใจว่ามันจะเชื่อมกันหรือเปล่านะครับผมอันนี้ <coughs> เดี๋ยวลองไปดู ผมไม่แน่ใจว่ามันมีโอกาส drop รวมกันหรือเปล่านะครับผมนะฮะหรือว่ารวมกันหรือว่าตัวละ 3,000 อะไรอย่างเงี้ยตัวละ 3,000 แมวอะไรไม่ใช่ 3,000 แมว 3,000 เหรียญนะครับผมนะหรือไม่ก็อาจจะรวมกันหมดเลยนะครับผมเนาะวิธีการหาซึ่ง เขาเรียกว่าอะไรตอนที่ผมแบบ มา AFK แรกๆคือมันออกบ่อยมากเลยนะแต่ตอนนี้คือไม่ออกแล้วอ่ะผมก็งงเหมือนกันทุกคนผมว่าเขาน่าจะจำกัดว่ะงั้นมันออกเยอะเกินไม่ต้องไปฟาร์ม raid แล้วอันนี้ก็มีโอกาส drop นะครับผมนะฮะ เนี่ยวะ เนี่ยไม่ drop เลยนะครับผมเนี่ยเห็นปะ คือตัวนี้ก็มีโอกาส drop แต่ก็ผมตีมาไม่ drop แล้วนะครับผมนะเห็นปะ ไอ้เหี้ย เขาน่าจะจำกัดผมว่านะ เดี๋ยวลองไปอีกที่หนึ่งนะอันนี้ก็1จุดนะครับผมนะเดี๋ยวดูตามผมเลยว่ามีจุดไหนบ้าง ยังมีตรงนี้อีกจุดป่ะจำไม่ผิดตรงแม่น้ำ เนี่ยทางนี้ นี่ ถ้าผมจำไม่ผิดมันยังมีอีกจุดนะแต่ผมลืมว่ะ นี่ ไอตัวพวกนี้ก็มีโอกาส drop นะครับผมนะแต่ว่ามันเลือดค่อนข้างเยอะ แต่ว่าผมตีเลยเนี่ยมันไม่ drop แล้วอ่ะเดี๋ยวผมจะลองไป ID ไก่ดูนะเห็นไหมไม่ drop แล้วทุกคน คือตอนแรกผมมา AFK อ่ะมันแบบมัน drop บ่อยมากเลยเหรียญอ่ะผมได้ 3,000 เหรียญแล้วตอนนี้คือมัน stop แล้วมันผมว่ามันน่าจะจำกัดวันละ 3,000 เหรียญวะ ถ้าอยากได้เพิ่มก็ต้องไปลง raid อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะก็ต้องรอ raid มาเดี๋ยวผมหาที่ก่อนผมจำได้ว่ามันมี3ที่ใช่ไหม อันนี้มายัง มาแล้วปะ เนี่ยเอาง่ายคือเครื่องพวกนั้นมันมีโอกาส drop นะครับผมนะแต่ว่าผมน่าจะแบบ ตันละนะครับผมนะ drop จนตันแล้วมันก็เลยแบบไม่ drop ให้ผมแล้วนะครับผมอันนี้ จริงๆบอสใหญ่มีโอกาส drop ด้วยนะครับผมนะผมไปตีบอสใหญ่มันก็ไม่ drop เหมือนกันนะครับผมอันนี้ ดูดิ เห็นปะ น่าจะมีแค่นี้ปะไอเหมืองอะ น่าจะมีแค่นี้บอสใหญ่ก็มีโอกาส drop นะครับผมฮะเดี๋ยวผมกลับ บอสใหญ่เข้ามาตรงนี้นะครับผม warp ตรงนี้นะฮะแล้วก็มาตรง นี้ เนี่ยผมไอตัวนี้ก็มีโอกาส drop นะครับผมนะก็คือมัน drop ทุกตัวนะที่ผมพูดมานี้นะครับผมนะแต่ว่าผมน่าจะแบบถึงขีดจำกัดมาแล้วมันก็เลยแบบไม่ drop ให้ผมนะดูดิผมมาได้ 3,000 กว่าเหรียญแล้วนะครับไม่ drop แล้วนะครับดูดิ <laughs> ผมก็งงเหมือนกันนะมีจำกัดแหละนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะลองไปเล่น ID รองแล้วผมลองตีดูนะว่ามันจะ drop หรือเปล่า โอเคฮะตอนนี้ก็อยู่ใน ID รองผมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ว่า ID รองผมยังไม่ได้ปลดด่านท้ายนะครับผมนะผมจะมาลอง มันเท่าไหร่วะ 13B ป่ะนะจำไม่ผิดผมยัง 4B อยู่เลยอะ <laughs> เดี๋ยวผมลองเอา ID ลองมาตีไอตัวนี้ก็ได้นะครับผมนะไอ mini boss ตัวนี้ เห็นเขาบอกว่าอัปเดตใหม่นะ 3.0.1 นะมันจะเพิ่มเขาเรียกเพิ่มเหรียญ drop จากบอสนะครับผมนะฮะไหนวะ นี่เห็นป่ะ buff medal drop from dot boss นะครับผมนะ ไปดู <laughs> ไอ้ดีเราผมไม่ก็กระเจ้าเลยผมไม่ได้เล่นเลยนะผมไม่ได้แบบปั๊มเวลให้มันเลยนะผมอะ drop ไหมนี่ฮะมีโอกาส drop นะครับผมนะเห็นปะคืออย่างเงี้ยมันจะมีโอกาส drop ไปเรื่อยๆนะครับผมนะถ้าที่ผมลองแล้วเดี๋ยวลองฮะเดี๋ยวผมกด ไม่ต้องกดเลยเสียดาย <laughs> เนี่ยเดี๋ยวลองดูฮะว่ามันจะ drop อีกไหม คือมัน drop บ่อยมากนะช่วงแรกๆนะครับช่วงแรกๆนะแต่ถ้ามันแบบนานๆไป AFK นานไปคือแม่งไม่ drop แล้วเว้ยทุกคนผมก็งงเหมือนกันผมว่าน่าจะมีจำกัดว่ะจริงๆปะ เดี๋ยวรอดูฮะ เนี่ยเห็นปะเนี่ยเห็นปะมัน drop ถี่มากทุกคนดูดิคือแบบช่วงแรกอะ drop ถี่มากนะครับแต่ถ้าเรา AFK บ่อยๆไปมันก็จะ เขาเรียกอะไร มันก็ไม่ drop แล้วอะเหมือน ID หลักผมเมื่อกี้นะครับผมเนาะ
Even when you feel low, you can still go.
ดูดิ
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
นี่บางตัวก็ไม่ drop แล้วเห็นปะเริ่มไม่ drop แล้ว
Hope you can still go. I
เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะช่วงแรกๆมันจะ drop ง่ายมากนะครับผมนะก็หลังๆมามันไม่ drop ละเนี่ยป่ะ drop อีกแล้วเห็นปะเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับผมนะมันจะจำกัดประมาณวันละ 3,000 เหรียญนะครับผมเนาะโอเคเดี๋ยวผมขอแน่ไปดูไอ้ ปลดด่านท้ายก่อนมันใช้เท่าไหร่ <laughs> ID รองผม <laughs> ก็กระเจ๋าเลยฮะ ID รองนี้นะครับใครอยากจะซื้อต่อซื้อได้นะเพราะว่า ไม่ได้ผูกอะไรไว้เลยนะก็ดูดิผมซื้อ luck มาแล้วก็ luck ขั้น3มาไปที่เรียบร้อยไม่ขั้น อันนี้นี่ super luck ไปที่เรียบร้อยนะฮะแล้วก็เปิด super fast อีกนะครับผมนะฮะ เห็นปะ คุ้มนะครับผมนะอันนี้ผมบอกเลย โอเคฮะเพราะผมไม่ได้เล่นนะมีไปก็ไม่ได้เล่นนะครับผมเนาะเนี่ย ปั้นได้นะจริงๆเนี่ยเพราะมี luck แบบขั้นสุดท้ายแล้วแค่ไปปั้นทีม luck ทีมอะไรเงี้ยก็ได้ละเว้ยที่ 13M 13B จริงด้วยนะครับผมเนาะ เห็นปะ ช่วงบอสก็มีโอกาส drop นะแต่ช่วงแรกมัน drop บ่อยอย่างนี้แหละนะครับเดี๋ยวฟาร์มไปสักพักมันก็ไม่ drop ละ <laughs> โอ้ยเฮีย ID รองกูโคตรกระจอกเลยเฮ้ย ดูน้ำยา luck มี9ขวดนะครับผมนะดีผมไม่ได้ใช้เลยนะครับผมนะไม่ได้ AFK เอาง่ายแล้วก็เหรียญ medal นะครับผมมันมี600นะครับผมเนาะ เนี่ย skin บีดมีตัวเดียวนะครับผมเนี่ย skin อะไรมีแค่นี้แหละนะครับผมนะ ID ผม ID รอง <laughs> ดูดิ เนี่ยปะช่วงแรกแบบ drop บ่อยมากอ่ะแล้วก็หลังๆมาไม่ drop แล้วนะครับผมนะอันนี้ นะไหนๆก็เฮ้ยตัวอะไรวะมันเป็นแค่นี้อ่ะ <laughs> โอเคไหนๆก็ไหนๆละ เฮ้ยโอ้ฟีดโกโจด้วยสวยฟีดไป โกโจได้เป็นตัวแบกสุดในทีมผมแล้วนะ <laughs> ดูดิทีมกระจอกสั่นเลย <laughs> ไอ้เหี้ยใส่ตัวละครได้5ตัวนะ1 2 3 4 5นะไม่ได้ซื้อเลยนะผมเนาะ นี่ โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันแล้วกันนะก็ถือว่ามาสอนวิธีการหาเหรียญนะมันน่าจะจำกัดประมาณวันละ 3,000 กว่านะ 3,000 เหรียญนะผมเนาะมันไม่ drop แล้วอ่ะ ID หลักผมนั่งเชื่อป่ะคือมันไม่ drop มาครึ่งชั่วโมงแล้ว ID หลักผมยืนฟาร์มมาครึ่งชั่วโมงมันไม่ drop แล้วทุกคนตอนแรกมันก็จะ drop แบบนานๆทีแบบ10 นาที drop ครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่าครึ่งชั่วโมงไม่ drop แล้วผมว่าน่าจะไม่ drop ละอันนี้ก็สำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันแล้วกันนะครับผม bye